โครงการ To be Number One จัดพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตจังหวัดปทุมธานีโครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดและชมรมที่เป็นต้นแบบมีผลการดำเนินงานก้าวหน้าทั้งด้านเครือข่ายนวัตกรรมและองค์ความรู้ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุดในภาคกลางและภาคตะวันออกประเภทจังหวัดคือจังหวัดชลบุรีสระบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีเพชรบุรีสมุทรปราการสระแก้วและราชบุรี ประเภทอำเภอคืออำเภอพนัสนิคมอำเภอบ้านแหลมอำเภอบางคนทีและอำเภอแสวงหา ประเภทชมรมในชุมชนคือชุมชนบุสตาบ้านคลองหกวาชุมชนบ้านไผ่งาม ในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานคือโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์โรงเรียนจันทราวาสสุขประสานราชโรงเรียนราซานจันทบุรีมารดาพิทักษ์โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์โรงเรียนศรีราชาและโรงเรียนบ้านสวน ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกและวิทยาลัยเทคนิคราชบุรี ในสถานประกอบการคือบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนศูนย์กระจายสินค้า ดี ซี มหาชัย ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเช่นสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปทุมธานี ในเรือนจำทัณฑสถานคือเรือนจำกลางฉะเชิงเทราเรือนจำกลางระยองและเรือนจำพิเศษพัทยาและในสำนักงานคุมประพฤติคือสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุพรรณบุรีและสมุทรสาคร จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ